ผมคิดว่าวัยรุ่นสมัยนี้อาจจะคิดว่าการคำว่าพอเพียงเป็นเพียงแค่การใส่เสื้อหม้อห้อมกลับไปอยู่ป่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ทุกๆคนประยุกต์ใช้ ศาสตร์ตรงนี้ได้หมดแต่ในขณะเดียวกันคุณต้องประเมินนะครับคิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นเป็นอย่างไรและจะสามารถ ทำอะไรต่อได้ ผมเฉลิมชาตรียุคลนะครับหรืออดัมนะครับผมก็ถ้าถามว่าเป็นอาชีพอะไรนะก็ทำงานด้านวงการบันเทิงนะครับปกติแล้วเป็นทั้งผู้กำกับผู้จัดละครเป็น ทั้งผู้บริหารสื่อนะครับอยู่ที่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ชื่อว่า Viu สำหรับผม การที่ได้มีประสบการณ์ได้สัมผัสผ่านทางการที่ได้ตามติดตาม พระองค์ท่านในทรงงานนะฮะในตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา การเข้าเฝ้าท่านนี่คือเข้าเฝ้าตี 2ตี 3ตี 4นะครับ ได้เห็น พระราชกรณียกิจ อันหนักหน่วง <laughs> ต้องเรียกว่าอันหนักหน่วงนะครับในการแก้ไขปัญหาแล้ว มีการ ลง detail ความรู้ด้านต่างๆการที่จะได้ศาสตร์พระราชาที่ชัดเจนได้ไม่ได้เกิดจากการที่ คิดแล้วทุกคนก็เฮโลทำตามไปหมดไม่ครับแต่คือจากการถกการวิจัย นำมาซึ่งคำตอบบางส่วนซึ่งคำตอบนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไหมมี เพราะว่าเวลาผ่านไปเศรษฐกิจสภาพสังคมและมนุษย์ก็ต่างกันไปการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็มีการอัปเดตอยู่อย่างสม่ำเสมอพระองค์ท่านทรงอัปเดตข้อมูลต่างๆเหล่านี้ทรงเข้าถึงเทคโนโลยีทรงเข้าถึง ผู้คนที่มีความรู้ความสามารถและช่วยเหลือในเรื่องของการพัฒนาในส่วนนี้และที่สำคัญคือศาสตร์ของพระราชาไม่ได้อยู่เพียงแค่กับองค์พระราชากับประชาชนแต่นำไปสู่ผู้ที่มีความรู้นำไปปฏิบัติและนำไปใช้ในด้านต่างๆทั่วทั้งประเทศไทย การทำงานกองถ่ายเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเรามักจะคิดว่าเงินเป็นตัวการในการแก้ไขปัญหาแทบจะทุกอย่าง นะแต่ในที่นี้ความจริงแล้วทุกๆบาททุกๆสตางค์ของทุกๆเม็ดเงินรายได้ที่เราเข้ามานั้นเราเคยคิดบ้างไหมนะครับว่าเราสามารถใช้มันได้คุ้มค่าอย่างไรกองถ่ายนั้นต้องทำงานในแง่ข้อจำกัดของทรัพยากรอย่างสูงนะครับดังนั้น <coughs> การที่เราสามารถเพิ่ม Efficiency หรือความพอเพียงตรงนี้เราสามารถรู้ว่าในงบประมาณเท่านี้ในเวลาเท่านี้เราสามารถพัฒนาอย่างไรให้อยู่ในกรอบหรือขอบเขตนะในขณะเดียวกันกับผลิตสิ่งที่ยอดเยี่ยมออกมาได้ ในกองถ่ายหรือการเล่าเรื่องในการเป็นสื่อถ้าหากคุณเป็นสื่อที่ทำงานโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่จำเป็นต้องบอกว่าผมอยากจะทำงานที่เล็กคุณสามารถทำงานที่ใหญ่นั้นได้แต่คุณต้องมานั่งมองว่าในกรอบขอบเขตของทรัพยากรที่คุณมีคุณทำสิ่งที่ดีออกไปได้มากแค่ไหนซึ่งกองถ่ายเนี่ยคำว่าคุ้มค่าแล้วยั่งยืนเนี่ยสำคัญมากจริงๆ พอเพียงคือคำว่าคุ้มถ้ามันไม่คุ้มมันไม่พอเพียงถ้าจะเล่าให้เด็กๆฟังแบบที่ง่ายหน่อยคำเดียวจบเนี่ยคำว่าคุ้มคุ้มค่า ถ้าคุ้มแล้วโอเคถ้าไม่คุ้มก็แปลว่ามันไม่ sufficiency ถ้าแปลว่าคุ้มแปลว่าชีวิตเรามีความสุขกับมันมากขึ้นมันได้เดินชีวิตได้เดินหน้ามากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนั่นแปลว่ามันคุ้ม